สวัสดีครับนะ
สวัสดีโจน้อง
ผมใส่ชุดนี้เป็นไรไหม
เดี๋ยวพี่จะเปิดเพลงให้มึงไอ้นี่แล้วกันเผื่อมึงจะได้รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมึงเป็นใครโอเคนะ
เล่นกับโจเหรอ
ว่าไงครับพี่แคท
เล่นกันหนักด้วย
เดี๋ยวกูจะเปิดเพลงให้มึงฟังแล้วกัน
บอดี้สแลมเหรอครับนะ
นี่แหละคือคนที่มึงต้องเจอ
ต้องเจอกับกองเหรอคะ
ใช่
คือใครอ่ะ มันจะเป็นรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะเจรันก็ไม่รู้
แค่ไม่ค่อยฟังเพลงแก๊ง
พี่เราประชุมถึงไหนแล้ววะพี่
งั้นเดี๋ยวเปิดให้ฟังจนกว่าจะรู้เรื่องแล้วกันโอเคไหม
อะไรนะ
มันมีถึงชื่อแก๊ง
พี่นุ่นประชุมเสร็จแล้วเหรอพี่นุ่น
ยังครับยังไม่ประชุมยัง
เอาไอ้บ้าพี่ยังไม่ประชุม
ไอ้เมื่อกี้มันแค่แบบให้มารับทราบเฉยๆแต่ยังไม่ได้เริ่มประชุม
แดมคิดเหรอคะ
อันนี้แหละคือคนที่มึงต้องเจอ ก็เหมือนกับใน MV ไง
อ๋อ ได้ค่ะ
ถ้าใครเจอกับผมเปิดเพลงโจนาธานนะครับพี่
กูโจนาธาน DW จนขานชื่อกูเป็นไง
ใช่ครับพี่
อายเขาพอแล้ว
อันนี้แคทฟังบ่อยค่ะ
อุ้ย มีแรงบันดาลใจในการอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวฟังเพลงเนี่ย
พี่โจติดลำเหรอพี่โจ เดี๋ยววิทย์อะ
ไอ้ แก๊ส
ครับ
แต่พี่ฝากหน่อยเดี๋ยวบอกว่าเขาตอบรับทั้งคู่แล้วก็ทำไอ้นี่ ล่วงหน้าขึ้นไปเลย
อ๋อเตรียม เรื่องตารางรายชื่ออะไรไว้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็รูปด้วยรูปล่วงหน้าเลยคู่เปิดเรา
ขอยาเสพหน่อยดินุ่นมีปะที่เนี่ย
เปล่า
คุณนะครับมีอัปเดตเพิ่มเติมจากทางนายกครับ
เฮ้ยเออว่ะ
ในส่วนของรูปแบบต่างๆที่จะปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับทาง What City นะครับ
หลังเบอร์มาซีที่เนี่ย
พร้อมใช้งานทุกอย่างเลยครับทั้งเรื่องจุด safe zone แล้วก็
94174ครับ 94174
เรื่องของ craft ในโต๊ะ craft ต่างๆ
93159
เยี่ยม very good
พี่เจแปน
93159ค่ะ
แปลกๆเหมือนไม่ได้บอกพี่อันนี้งง
พี่เจแปนช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเหรอไม่เจอเลย
ใช่ก็นี่ไง
คิดถึงแล้วเนี่ย
คิดถึงพี่เจแปนเหรอ
คุณแคทช่วงนี้ไปงัดร้านเจอไทเดนด้วยกันเองบ้างไหมครับ
พี่ก็คิดถึงโจ
งัดร้านเหรอคะเดี๋ยวให้
ใช่ครับ
เดี๋ยวถาม เย็กมาคุยหน่อยเย็ก
อุ้ยเฮียเขามีบอกกันแล้วเหรอวะ
93159ค่ะ
ไม่มีอะไรครับเมมหรอก เฮ้ยเออว่ะติดหนี้ข้าวไว้นี่ว่ะเบอร์อะไรวะ
ว่าไง
คนไหนวะ คน
ไหนอะ
ใครวะเขากูเมมว่าอะไรวะเขาชื่ออะไรวะ แย่ละ แล้วไปขายข้าวเขาแต่ลืมชื่อเขาไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเยเกอร์อยู่ไหม
5M อะทวงหนี้อะไรครับผม
ไหน
คืนที่หลักครับคุยกันว่าคืนที่หลักครับจะมาคืนที่นี่ได้ไง คุยกันไปแล้วว่าคืนที่หลักถูกเปล่าตอนในสัญญา พี่เห็นก็พูดไปแล้ว ว่าตอนที่เขามาทวงเพราะว่าเขาจะกลับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้คืนแล้วพี่เห็นก็บอกว่าคุยกันแล้วว่าคืนที่นู่น เขาจะมาทวงที่นี่ได้ไง
อันนี้แมมเรียงค่ะ
คนไหนคนขาซื้อข้าวกูวะ คนนี้ปะวะ
เดี๋ยวนึง
เขาชื่ออะไรวะคนดูวันนั้นน่ะที่ขายข้าวอ่ะ ไอ้ข้าว50 จานอ่ะ เออโอเคขอบคุณมาก แล้วเขาจะมาทวงแค่ผมยังไงติดมันให้ยืมปล่อยกู้ตั้งหลายคน ครับ รอก่อนนะ55M อะไรปั่นปะเนี่ย เออในสัญญาเราคืนวัดหลักอันนี้คืออะไร
ทำไมโทรหาใครไม่ติดเลย
อันนี้คือมาปั่นปะเนี่ย
โทรศัพท์เสียหรือเปล่า
อุ้ยเชียบคนในแก๊งอยู่สัตว์ทำอะไรไม่ได้
พ่อตรงนี้มีอะไรแปลกๆก็ไม่รู้
ไอพี่แฟงแม่งจะตายนี่ปะเนี่ยถ่ายรูปกูปะเนี่ย เออในสัญญาคืนวัดหลัก ไม่แล้วเขาจะมาเอาได้ไงก็ในสัญญาคืนวัดหลักเข้าใจปะเนี่ย คนดูเป็นอะไรเนี่ย ในสัญญาคือคืนที่วัดหลักครับ
เอ๊ะ
เยกเยกเยก สภาเขาถามเรื่องงัดร้าน
เขาจะเอาที่นี่เอาไอ้เฮียก็กูเซ็นสัญญาที่วัดลาก
เออเย็กช่วงเนี้ย งัดร้านเจอไทเดนกันเองบ้างปะ
เฮ้ยคนดูผมเริ่มมีมนน้ำโหแล้วนะจากตอนแรกไม่เป็นไรเลย
ไม่เจอเลยใช่ปะ เหมือนจะเป็นห่วงเรื่องชุดไทเดนอะเวลาแบบงัดร้านถ้าไปเจอกันเองน่าจะงงไง
คือ จะทะเลาะกันทำไม เออแล้วเอามา spoil ทำไมไม่เข้าใจ
อ๋ออ่าคือถ้าของซาเวียจะใส่ชุดแก๊งเลยใช่ไหม โอเค
ไม่จะมา spoil กันทำไมเนี่ยนะ จะมาพิมพ์ให้มาทะเลาะกันทำไมวะกูไม่เข้าใจเลยใจเย็นๆพอบือ โอ้อันใหญ่เนาะ พี่ประชุมกี่โมงอะ พี่นุ่น
อะไรน้องโจ
แล้วสรุปว่าต้องถอดชุดนี้ไปจกแคปได้ไหมเนี่ยเห็นเขาประกาศอะ หรือว่าจะให้โจถามเองถามสภาที่นี่ต้องถามใครอะ
ไหนอะ เดี๋ยวถามก็ได้ ข้างหลังก็ได้ถามข้างหลังก็ได้ถามเบอร์
พี่สาวครับพี่สาวครับ
อยู่ปะเบอร์อยู่ปะ
อ้าวว่าไงครับ
อันนี้จะทำงานดำต้องใส่ชุดไหมครับ
มันต้องใส่ชุดแกงไหมที่นี่ทำงานดำ
เห็นประกาศอะ
ใช่แต่ว่าเหมือนของไทเดนมันใส่ชุดไทเดนได้อ่ะ
คือไม่สามารถใส่ชุดเล่นแล้วไปทำไม่ได้เลยเหรอครับงานดำ
เออใส่สัญลักษณ์แก๊งครับ
ใส่
อ๋อ แล้วถ้าทำนี่โดนอะไรครับถามไว้ได้ไหมแบบว่า
เรา เรามีแค่สูตรอะเนาะ
โดนกระทืบเหรอครับหรือว่ายังไง
โดนปรับสิครับ
อ๋อโดนปรับโอเคครับโอเค นั่นนี้เราต้องนั่งเก้าอี้อันไหนวะพี่ เออ อันนี้ก็คือเป็นเก้าอี้เราเลยเหรอพี่บาเอ้ยพี่แฟง
อ่ะ
อันนี้คือเป็นของเราเลยเหรอไอ้แชร์เดนตรงกลางเนี่ย
เราก็นั่งตรงกลางอยู่แล้วนะ
ไม่หมายถึงว่าที่นี่เราก็นั่งได้ใช่ไหมแบบเวลาเขามีเรื่องตีกันอะไรเงี้ยเราก็เดินลงมาฟังได้เหมือนที่หลักเลยปะ
ถูก อันไม่รู้ว่ะ
โอเคต้องน่าจะต้องลอง พี่เบิร์บ
จ๋า
มีข้าวกินไหม
พี่เหรอหนูไม่มีเหรอ
ไม่หนูมีเผื่อพี่หิวไง
166ถ้าข้าวจากน้องมันก็อร่อยกว่าปกติง่าย
อะไรนะเลขอะไรนะ
โจ กูไม่ได้ถามมึง
66ค่ะ
ครับนะ
วันนั้นเว้ยกูเปิดไปนี่เว้ย
ครับ
กูเปิดไปในแอปพลิเคชันที่วัยรุ่นชอบใช้กัน
โอ้โห
แล้วกูเจอคนเต้นใช่ป่ะ แล้วก็มีคนให้ข้อมูลว่า
ครับ
เนี่ยมึงแบบไอ้ต้องถามโจเลยครับต้องถามโจเลยครับ
เอาแล้ว
อืม
อ๋อโจชอบเต้นเหรอคะ
ใครครับ อ๋อ เปล่าครับพี่แคทโจเต้นไม่เป็นครับ ใครครับนะใครครับ
อ่ะ
ใครนะไปดูใครมาครับ
แป๊บนึงนะที่มันเป็นไอเนี่ย ที่เต้นเป็นแบบเต้นฟ้ารักพ่อ
พี่ผมไม่รู้นะครับนะอันเนี้ยผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
มงกุฎเสื้อดำๆอ่ะ
ไม่เคยดูเลยครับ มงกุฎเสื้อดำๆ ใครวะ มงกุฎเสื้อดำๆ ไม่เคยดูนะครับนะ
เลิฟอ่ะ
อะไรนะครับ
ได้เลยจ้ะ
ที่เลิฟอ่ะ
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวลองไปหาดูครับนะเดี๋ยวลองไปดูครับ
น้องโอเค ยกนิ้วโป้งให้
อุ๊ยขอบคุณครับ
อุ้ย มีให้คุณเจแปนคนเดียวเหรอคะ
เออ ไม่อยู่มันอยู่ในตู้อะครับพี่แคทมีแค่นั้นอะ พี่เจแปน ให้ไปสองอันไม่ใช่เหรอ
อ่าอ่าอ่าอ่ะโจจะโอโจให้คุณแคทเองไหมโจกระเป๋าอะไรนะ
ไม่พี่เจแปนให้เลย
ไม่ เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ
อ้าว
เอา
ไม่อยากแบ่งกับใครอ่ะ อยากได้คนเดียวอะ
นะฮะ กูไม่ได้กล้าแดกเลยสองจานนี้
อยากได้แบบที่ เขาตั้งใจให้อ่ะ ที่เขานึกถึงเราก่อนอะ พี่แค่หิวข้าวไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไอ้นุ่นเองจะเบิกรถทำไมงง ไม่ได้ไปไหน
สวยสวยสวยพักออกสวยสวยสวย
ล้อเลียนไม่เฉยไง
โอ้ยโดน โดนหนักโดนหนักโดนหนัก
เบิกรถอะ
ว่าไง
ล้อเลียนอะเบิกรถอะ ที่เองพูดผิดอะไอ้นุ่น
ไม่ได้ได้อยู่ แต่ให้ไปก็ไม่มีกินแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย อี้ขยับตัวยากอะขยับตัวยากอะ
คะ
หึ
ไอ้ ว่าไงพลอยชมพู
เซิร์ฟกลางอะค่ะนะแคทขอดูอีกทีนึงได้ไหมคะขอดู
อืม
เรื่องนี้มันยังไงวะ
วันที่อีกทีนึงได้ไหม
อืมเราตอบรับมาแล้วเดี๋ยวเราจะเอาวันที่เราสะดวกทั้งคู่
อะไรอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องรู้ราวเลยมาก่อนคืออะไร
โจก็ไม่รู้โจก็ไม่รู้
คืออะไรทำไมดูแปลกๆอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเราสะดวกทั้งคู่อ่ะ
อันนี้คือสนิทกันเป็นพิเศษเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้แต่พี่ถือว่าเราตอบรับทั้งคู่
ไอ้บาบูรู้เรื่อง
แต่ว่าเราก็ดูวันที่เราแบบพร้อมกัน
รู้แล้วว่ามันแม่งสักอย่างเดียว
บานั่งตักเลย
ก็คือเราเป็นคู่ตัดริบบิ้นอ่ะ
พัฒนาละจากเป็นคน
อื่นเขาถึงจะแบบเข้ามาร่วมจอยอะไรอย่างงี้ได้
สักเอง
ตอนนี้สักเองละพัฒนาละ
เดี๋ยวพี่จะเอางี้
ใจว่ะเฮีย
เดี๋ยวพอมันพร้อมเสร็จปุ๊บพี่จะบอกเราว่าเราแบบเฮ้ยเราอยากจะเล่นในช่วงเวลาไหนวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
น้องโจไม่ใส่ชุดเหมือนพี่เขาหรอ
อะไร
พลอยชมพู
ไปเปลี่ยนตอนนี้ทันพี่นุ่นพาไปเปลี่ยนได้ไหม
ไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่พาไปเปลี่ยนไป
พี่ โหรถสีรถคุ้น
ขึ้นมา พี่เก่งเราไม่มีใครใส่สีดำเลยนะเว้ยใส่สีขาวนะเว้ยน้อง
โอเคพี่ หมายถึงว่าใส่ชุดแก๊งเลยเหรอ
เออเราแบบไม่บางคนก็ใส่ดูไว้แต่แบบไทเดนอะไทเดนเขาก็ใส่สีขาวเขาไม่ใส่สีดำกันเลยแก๊งเราอะ
โอเคโอเคโจขอโทษ
สีดำคนอื่นเขาใส่เราใส่แต่สีขาว
เงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม
เราวันนี้พี่คุณไปหาเรื่องนี่อะไปหาเรื่องใจเกเรมา
ไม่ใช่หาเรื่องแซว
ก็นี่ไงวันนี้เราก็ไปไงวันนี้เราก็ไปด้วยกันไงเหมือนตอนแรกเหมือนจะหาเรื่องใช่ปะแต่ไม่อะ แบบเอ้ยวันนี้พี่ไปถาม เนี่ยพี่ก็ไปถามพอเราคุยเสร็จใช่ปะพี่ไปถามเขาว่าแบบตกใจว่าเขาบอกว่าตกใจ <laughs> ตกใจเยอะเขาบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าแบบรอคนที่แบบ รอคนที่เราคุยด้วยอ่ะ เขาสั่งอยู่ว่าจะเอายังไง
แวนอยู่นะโดนด่าโดนอะไรอะไรใครโดนด่าเรื่องอะไรอีกวะ ทำไมชีวิตกูมันดูแบบทำอะไรก็โดนด่าแบบผิดไปหมดเลยวะ พี่แวนก็เห็นแล้วนะผมใส่ชุดนี้ผมใส่มานานแล้วนะพี่แวนก็ไม่ได้ว่านะตอนผมเข้ามากุญแจบ้านอะ ไอ้ไทเดนสีดำอะ แล้วทำไมที่นี่เราถึงไปกับสภาได้อะพี่นุ่น
ฮะ
ทำไมถึงไปกับสภาได้อะ
ไปกับสภาคือยังไง
ก็เอาก็แบบเอาอยู่วัดหลักก็ทำอย่างนี้ได้เหรอให้พี่นุ่นพาไปเปลี่ยนชุด
ไม่ถ้าสมมติว่ามันในนี่ไงถ้าเกิดสมมติว่าเรา พาแบบว่าไปแบบทำ ธุรกรรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแค่เล็กน้อยอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรไงเราก็แค่แบบพาแล้วเรากลับมาที่เดิมไงเราไม่ได้แบบไปทำงาน
ไอแฮมตันที่ทำทรงรับเยอะนะไอสัตว์เดี๋ยวกูไม่ชอบได้พวกรับเยอะเดี๋ยวเจอกูรับแป๊บนึง 94174
พาไปเล่น airdrop พี่ยังไปมาแล้วเลย
รอแป๊บรอแป๊บ
พากันไปมาแล้วเลย airdrop
ลืม
จะลงไปไหน
ลืมไงพี่
มันต้องจะถึงแล้ว ขอโทษครับขอโทษครับ
โหแก๊งไหนวะเนี่ย ไอ้ลุงแม่งแก๊งไหนวะ ถ้าใส่ชุดนี้แม่งไปหาเรื่องคนไม่ได้ดิ แป๊บนึงผมรับของแป๊บ รับ สกรูอย่างไรวะ สกรู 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 A B C ตีแล้ว ไม่ตีรถ500 โล คอลิส คอลิสตาบาวเลอร์ C8 GTB 1 GTB 2 โคโมดะ กล่องตีอาวุธ ไวเบ เอ็นเลสคิว คิวไหนวะ CUBE ป่ะวะ เอ็นเลสคิวมีเฮียอะไรวะ ทอง เหล็ก ไม้ คอปเปอร์ เพชร เกาะ AD แดง ธรรมดา กระสุน ไข่มุก ดำ ไอสัตว์มีที่อะไรรับอีกปะ อย่ามารับเยอะอย่ามาทำรับของเยอะขอร้องเถอะ เงินแดง
ใครอะเยเกอร์เหรอ
C
สวัสดีครับถอด
C B D
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออย
ว่าไง ถอดรองเท้า
เหรียญเงินทองทองแดง แพท ทีจุด นี่มึงดูกูรับ <laughs> สามบรรทัดอะ สามบรรทัดอะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มาดิมึงมาไอ้เหี้ย อันนี้งดโทรงดโทรครับงดโทรครับดูเงินได้ครับ50 ล้านไอ้เหี้ย
อันนี้คือน้องโจจะรับหมดทุกอย่างเลยเหรอ
มันเท่ดีเฉยๆพี่นุ่นโจไม่มีเงินเลย ไวบีกระสุนรับเรทเท่าไหร่ มีเจ้าใหญ่ มีเจ้าใหญ่ มาขายแล้วครับ
แรงจ้า
มี6 คันแล้วครับ คนในเมืองต้องเกลียดขี้หน้ากูอะเวลากูรับของอะแค่นั้นอะ เอ้ยคุณซับครับขอบคุณครับ แร่ฟ้าแร่แดง มีคนมาขาย อย่างละ50กล่องแล้วครับ เพิ่งรับ มา5 คัน เดี๋ยว
มาแล้ว
ผมโพสต์อีกทีถ้า
ที่มันติดมีกี่แก๊งอะนุ่น
มีเป็นล้านอ่ะ
แฟง
20
อ๋อ20 กว่า
กว่า เออเดี๋ยวดูก่อน
ชิวทำไมเหลือเหลือ เหลือไม่เหลือผมเสือนอนกินน่ะ
20 ฝ่าละ20ฝ่า
เออ
20ฝ่าอะไร
ครับผม
โคตรเกรียน
รองเท้าทีหนึ่งดิโจสั่งเท้าหน่อยน้อง โจนาธาน
อุ้ยโทรศัพท์ตกเลยสัตว์
โจนาธาน
ว่าไง
แต่รองเท้าให้พี่หน่อยดิ ส่วนไอ้นุ่นไม่ต้องให้หน้าแก่อยู่อย่างนั้นแหละ
มาเอ้ยโทรศัพท์ตกเนี่ย
เอ้า ไม่ถอดไปแล้ว
ไปหาละ เอ้า ไปต่อยเขาทำไมน่ะ
อืม
ไม่จริงใจเลยคำขอโทษอ่ะ
ตั้งแต่เวลานี้
มีอะไรให้รับอีกปะอีอ่ะ
เอ็งเบิกรถแล้วไปขับรถตกน้ำไปไอ้นุ่นไป
หายไหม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 
พี่ว่าพี่เลื่อนทวิตขึ้นไปดูผมรับของดิ
ไปละ ไปละ
แล้วดูน้องโจรับของดิ รับของแต่ไม่มีตังค์
โอ้
อุ้ยพี่วงไหนเนี่ยเบาๆนะ
<laughs> น้องโมน้องโมน้องโม
อุ้ยมันได้ยินเยอะ
น้องโมก็
วู้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อีเปอร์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 
วู้ ไอ้โจ ไอ้โจมึงรับเยอะ
เออโคตรดังอ่ะ
<laughs>
ให้อีเปอร์น้องโจน้องโจอีเปอร์อีเปอร์อีเปอร์
ไอ้โจมึงรับเยอะจังไงเชี่ย
เหลือเหลือเหลือ
เหลือจัดอ่ะ
มี23แก๊งเองที่เนี่ย23แก๊งเอง
แล้วที่นู่นมีที่นู่นมีกี่แก๊ง
เดี๋ยวถ้ากูเห็นชื่
ที่นู่นเหรอเรามีตั้ง
อใครในซาเวียรับของอีกปั๊บเจอกูโพสเกทับอ่ะ
30 กว่าแก๊งที่นู่นอะ
ต่าง10ฝ่า